หมายแบบนี้แหละครับพี่น้องครับมีตัว100%เลยนะครับการันตีเลยครับ เคาะแป๊บเดียวใส่เลยครับตัวนี้ โดนโดน ดึงโอ้โหลงดึงลงดึง โดนครับโอ้ใหญ่ครับ นี่ กำยังบุหุ่มเลยครับเนี่ย เบิ้งครับ โอ้โหลงกินลงกินเลยครับพี่น้องเลยโอ้เนี่ยครับลงกินลงกินเลยครับ ลงกินลงกินเลยครับนี่ เฮ้ย อยู่บ่เอิ้นบันเทิงสิไปเอิ้นยังไงพุ่นอ่ะใส่ยังเดียว บวกเกือบโลครับ กำโบหุ่มครับพี่น้องพุ่นอ่ะ
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่งเด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกัน การดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาหาล่าปลากดกันนะครับอีกทริปหนึ่งนะครับทริปนี้ก็จะเป็นรวมนะครับวิธีการหาปลากดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคาะนะครับแล้วก็หน้าฝายแต่หน้าฝายรู้สึกว่าน้ำมันจะเยอะนะครับน้ำหลายหลายครับพี่น้องครับมานะครับตอนนี้ผมอยู่บ้านน่าจะเป็นบ้านร่องเจริญนะครับอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะเคาะก่อนนะครับวันนี้มาคนเดียวนะครับ จะเคาะให้พี่น้องได้รับชมกันก่อนนะครับเอาให้มันจุใจเลยนะครับ บ่ได้เคาะก็เอาหน้าฝายนะครับแต่หน้าฝายนี่ก็คงจะยากอยู่ว่าหาหมายยากนะครับส่วนมากน้ำมันจะระดับน้ำมันไหลนะครับเนาะอ่ะจะพยายามหาให้ได้แล้วกันหน้าฝายแต่ตอนนี้เคาะดูก่อนนะครับไปรับชมครับผมเหยื่อห้าวยอกเหมือนเดิมลุย โอ้โห ตัวแรกตัวใหญ่หลุดเลยครับ โอ้ย <laughs> ใหญ่ครับตัวนี้ วนวัดป่าหลุดย่อมตัวใหญ่เสมอเลยครับใหญ่อีหลีครับตัวนี้ ดึงบกขึ้นเลย <laughs> เอาแล้วครับ ตัวแรกก็เจอของใหญ่แล้วครับ แต่บ่ได้โตนะครับเนาะเดี๋ยวลองเคาะซ้ำมันครับ บ่กินครับ เสียดาย นะครับถ้าล่องได้ ติดได้ เกี่ยวกับพวกสวะแล้วมันก็บ่กินเลยครับเสียดายครับตัวนี้ ตัวแรก <laughs> ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับพี่น้องครับ ตัวนี้มันไป พันครับหญ้าครับพี่น้องครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วครับ โอเค ยังงามยังงาม โอ้ ห้องนี่ป่าหลายครับครับ เฮ้ย นี่ครับ ตัวยังงามเลยครับนี่ โอเคยาวไปยาวไป โอ้ยครับ มา งาม โอเคครับผม ได้แล้วได้แล้วได้ตัวแล้วครับพี่น้องครับ งามตัวงามตัวงามมามันหมานเอายอกเอายอกครับลุยต่อครับ ถ้ามันกินยากก็ง่ายจุดครับพี่น้อง ก็ต้องไปอยู่จุดเก่าเดิมๆนะครับจัก 2-3 นาทีครับบอกกินง่ายเลยไป โอ้ไม้งามครับพี่น้องครับ ปากท่อนะครับ ลองมึงกันครับมันจะมีตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็มองนี่มันจะเป็นไอ้ต้นไม้ล่มใส่ไอ้คลองน้ำครับนะครับเนาะ โอ้งามครับ อ่ะลองเบิ่งครับ หมองนี้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ กระแสน้ำมันวนเข้าไปนะครับนะเดี๋ยวเราไปล่องไปเคาะไอ้แถว ขอบปูนขอบกำแพงนะครับ บ่น่าเชื่อครับพี่น้องครับหมายงามขนาดนี้บ่มีโต นะครับหมายที่น่าจะมีโตมันบ่ใช่ว่าจะมีโตตลอดด้วยครับ ไปพยายามต่อไปครับ ก็สังเกตเบิ่งนะครับเนาะเวลาผมเคาะป่าผมจะอยู่ตามเนี่ยครับพวกปากท่อนะครับ เนี่ยครับปากท่อต่างๆเนี่ย ไอ้ที่โล่งๆข้างทางข้างคลองนะครับโล่งๆไม่ค่อยจะกินนะครับ อย่าไปเคาะนะครับเสียเวลาเปล่าครับพี่น้องครับถึงเคาะได้มีโตกับ บ่กี่โตหรอกครับแบบเนี้ยมันจะอยู่เป็นฝูงเลยนะครับ เนาะอ่ะเนี่ยครับหมายแบบนี้นะครับเนาะ ปากท่อมั่ง นะ ใต้ต้นไม้หักโค่นลงน้ำมั่งใต้กอไผ่มั่ง นะ หมายแบบนี้แหละครับพี่น้องครับมีตัว 100% เลยนะครับการันตีเลยครับ มาอีกตัวมาอีกตัวครับพี่น้องครับ เงาไปกันเรื่อยๆครับ <laughs> ก็มีป่าหลายครับ หลุด มาตัวที่สาม ตัวที่สองหลุดครับ ได้ตัวที่สามนะครับเนาะ เอางามทั้งนั้นเลยนะครับเนาะไซส์แต่ละตัวนะครับไม่มีขี้เหร่นะครับไปเดี๋ยวไปครับพี่น้องครับถ่ายแบบให้เห็นทุ่นกันหน่อย ดูสิตัวที่สี่จะมาไหม สามตัวแล้วครับชุดนี้ ลองเบิ่งครับ หน้าปากท่อเลยนะครับ ไม่แน่ครับอาจจะหายก็ได้ครับ เพราะแต่ละจุดนี่มัน บ่ค่อยมีตัวหลายครับ สองสามตัวก็หายแล้ว ร่างไม้มีตัวเดียวครับ เนี่ยบ่ <laughs> บ่กินแล้วนี่ตัวที่สี่ มีบ่ เนี่ยครับปากท่อแบบนี้นะครับบ่มีพลาดครับ มันมาลอกกินปลาหน่อยอยู่นะครับเนาะ อาจจะหายครับพี่น้องครับ ท่านมีตัวแป๊บเดียวนะครับกินเลย อันนี้บ่กินนะครับเนี่ย สงสัยจะ หมดละ ตื้อจัก 2-3 นาทีครับ 2-3 นาทีถ้าไม่กินก็จบครับรู้เรื่อง หายแล้วนี่ โอ้ไม่อยู่มีอยู่มีอยู่โอ้ย นึกว่าจะบ่มีครับ แต่บ่โดนปากนะครับเนาะ ไม่มีพลาดไม่มีพลาดปากท่อไม่มีพลาดครับ หลุดพอดี เอ๊ะ แก้วแก้วแก้วสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ขอแป๊บเดียวใส่เลยครับตัวนี้โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ นะครับโอ้โหงามงาม ดิ้นจะดิ้นจะดิ้น ที่ นี่ครับ งามเลยนะครับ ไปเรื่อยๆยุ่งยากครับพี่น้องครับเดี๋ยวสักพักนึงครับเดี๋ยวผมพาไปหาหน้าฝายนะครับให้ได้รับชมกันนะครับเนาะแต่ตอนนี้กำลังมั่นกับป่าคลองอยู่นะครับโอ้โหแบบนี้นะครับคลองแบบนี้ วัดกระจายแบบนี้ม่วนครับพี่น้องครับขั้นวัดกระจายแบบนี้นะครับเนาะไปลุยต่อครับ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่เปาเหนือนะครับ อำเภอพญาเมงรายหรือเปล่าน่าจะขึ้นอยู่กับอำเภอพญาเมงรายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะดูฝายครับ เป็นไงครับ หมายนี่สุดยอดเลยนะครับอ่ะติดตามรับชมเบื้องบาแบบหนาไฟ จะงัดจะดึงกระจายกันบ่นะครับเนาะแต่ผมว่ามีตัวแน่นอนล่ะนะครับหมายงามวันนี้นะครับเนาะไปลุย สับครับขวาปุ้ยหลุด ตัวแรกหลุดอีกแล้ว โอ้โห เป็นอย่างครับตัวแรกนักหนาว ไงอยู่ครับตัวนี้ ไงอีกแล้วตัวแรกหลุดแล้วก็ไงอีกแล้ว โอ้ย โอ้โหดึงครับดึง ดึงเราปล่อยครับ กินแล้ววางเฉยเลย เหยื่อกันยังไม่หมดนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวใส่ลงไปไหม โอ้ยุ่งอะไรครับเดี๋ยวต้องจุดยากันยุ่งนะครับ จะกินต่อเนื่องหรือเปล่านะครับก็รอเบิ่งครับพี่น้องครับ สองตัวแล้วยังไม่ได้ตัวเลยครับกิน ต้องหาตัวให้ได้ครับ หมายังงามเลยครับ น้ำก็บ่เลิกปานใดนะครับเนาะแต่ประมาณเอวครับ โดนโดนโดน <laughs> รุดตีรุดตีมึง <laughs> เอามาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวงามๆเลยนะครับเนาะ ดึงโอ้โหลงดึงลงดึง อุ้ย เอาไปติดหินครับ เอ้ยหลุดเลย ลงปุ๊บดึงปั๊บเลยครับ <laughs> โอเคครับปลาเริ่มเข้าแล้วครับ กินบ่ค่อยติดเลยสงสัยตัวน้อยครับพี่น้องครับโอ้แต่ก็ลงดึงลงดึงเลยนะครับ ขนาดใส่สองตะขอเลยครับเนี่ย ยังบอกติดเลยครับ สายในรอบ20 ปอนด์นะครับสายหน้านะครับยาว2 คืบนะครับ18 ปอนด์นะครับตะกั่ว20 กรัมนะครับ คัน5 ฟุต 6นะครับ เวท6-12นะครับรอบเบอร์ 2,000โดนครับโอ้ใหญ่ครับ ใหญ่ มาแล้วครับ โอ้บักเอกมาแล้ว ไม่น้องเอ้ยโอ้เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดจะดิ้นจะดิ้นอย่าดิ้น โอ้ย โอ้ข้อเลยครับโอ้โหเดี๋ยวกันนะครับนะ โอ้ย ไอ้โก้มาแล้ว สุดยอดเลยครับ นี่ กำยังบุหุ่มเลยครับนี่ เบิ้งครับ ขนาดผมกำยังบุหุ่มเลยครับนี่กูดะโอ้โหสุดยอดครับหมายก็สุดยอดโคตรงามเลยครับปลากระโตใหญ่นะครับเนาะโอ้โหบันเทิงนะครับถ้าตกกลางคืนนะครับผมว่าเข้าดีแน่นอนแต่เสียดายผมไม่มีเวลาไม่มีเวลาจริงนะครับงัดกระจายเลยครับบางช่วงเนี่ยนะครับเนาะนี่ลงดึงลงดึงเลยครับเนี่ยโอ้ใหญ่มาแล้วครับสุดยอดห้าวยอด ลงกินลงกินเลยครับพี่น้องเลยโอ้ แบบนี้นี่สุดยอดแล้วครับ วัดกระจายวัดกระเจิงครับ ทั้งแบบเคาะทั้งแบบหนาฝายนะครับทั้งกระจายทั้งกระเจิงแล้วครับงานนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอดยาวๆไปครับพี่น้องครับเอ้ยไหลๆครับ เนี่ยครับลงกินลงกินเลยครับ ลงกินลงกินเลยครับ อ๋อ ไงครับ เออ ดูนะพี่น้องเอ้ย บอกไงนึง เฮ้ย ต้องเอาลง ถังก่อนนะครับเดี๋ยวมันดิ้นแล้วมันขาดครับ เอาลงถังเราค่อยเอามือจับนะครับเอาขาจับ แล้วก็ค่อยปลด โอ้แบบนี้ก็บันเทิงพี่น้องเอ้ย มันอยู่บ่เอิ้นบันเทิงสิไปเอิ้นยังไงพุ่นอ่ะใส่ยังเดียว ว้าย หาบ่ได้ง่ายๆได้ครับเนี่ยต้องหมายเด็ดอีหลีครับเนี่ยเอา เงาไปครับเหยื่อเฮาย่อครับพี่น้องครับบ่เคยเห็นอะไรไผผิดหวังเอาไปใส่มีโตจวดแน่นอนครับผมฝากคุณด้วยครับ ลงเป็นดึงลงเป็นดึง ลงเป็นดึง โอ้โห โอ้กระจายกระจาย ผมอ้อยนะครับเนาะเป็นโครงไก่กับเลือดหมูนี่ครับหย่อนลงไปข้างหน้าเนี่ย เลือดอ่อยมาตรฐานมาตรฐาน มาตรฐาน ปาด มวนแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ มีแต่ตัวยักษ์ๆครับพี่น้องครับเบิ่งดูล่ะคุณน่ะ ทำแขน โอ้ยไง รุ่นแขน นี่ อุ้ยเดี๋ยวเงี้ยงปักหนา <laughs> รุ่นแขนรุ่นแขน สุดยอด ชนิดแบบไม่ต้องล่อโดนนะครับ ลงปุ๊บ ปืดปืดปืดเลยนะครับ แสดงว่ามันขึ้นมาเป็นมูแล้วครับ แล้วก็ได้เวลาขึ้นของมันแล้วนะครับประมาณ6 โมงกว่าๆครับเนี่ยตอนนี้ครับ ตอดตอดนี่ตอด บางที่ตัวน้อยมันกวนนะครับตอดตุ๊บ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  เหยื่อหมดตัวใหญ่เข่าชาร์จกว่าท่านครับ นะลงปุ๊บตอดปั๊บลงปุ๊บดึงปั๊บ เอ้า โอ้โห ติดหิน โอ้โห หินไหลครับพี่น้องครับ ตัวเกือบโลครับ เกือบโล ตัวเกือบโล คุณนะ เดี๋ยวก่อน อย่าดิ้นอย่าดิ้น กำบ่หุ้มเนี่ยครับ กำไม่หุ้มนะครับ ตัวเกือบโลนี่7-8 ขีดพอแล้วครับพี่น้องครับนี่ ตัวสุดยอดไม่แล้วครับ ไม่แล้ว โอ้ตัวเกือบโลอีกแล้วครับ ขาดซะเนาะ โถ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 นี่ เฮ้ย เอาเขาให้โถใหญ่ครับ ไป ตีน้ำใส่หนามัด โอ้เป็นไงหลีตีน้ำมาได้ด้วยครับ โอ้ โหโอ้บักโม่บักแตงมึงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับ โอ้โห ตัวนี้ เกินไปไหม กำโบหุ่มครับพี่น้องคุณนะ โบโลก็เกือบโลแล้วครับ น่าจะ คุณแล้วครับไอ้8 ขีด 7-8 ขีดนี่มีแน่นอน หน้าไฟก็ถ้ารุ่น 7-8 ขีดขึ้นไปโอ้ยถือว่านี่สุดยอดแล้วครับ คุณนะกำบุหุ่มครับ เฮ้ย โอ้โห คุณนะ รุ่นเนี่ยขายกิโล150บ้านผมอ่ะ แต่ทางอื่นอาจจะ200นะครับ200กว่าบาท ประมาณนี้170หรือ200นะครับรุ่นเนี่ยเกือบโลเกือบโลหรือว่าโลนะครับ แต่บ้านผมมัน ทางเหนือนะครับเนาะถ้าเจ้าขายกันอยู่เนี่ยครับประมาณ150 160นะครับประมาณนี้ รุ่นประมาณเนี่ยครับ สุดยอด โอ้ยพี่น้องครับค่ำแล้วต้องกลับไปทำงานแล้วผมไม่อยากกลับเลยนะครับเนี่ยมันมีแต่ตัวใหญ่ๆขึ้นมาครับในย่ำค่ำนะครับ โอ้ยเอาหน้าที่ก็คือหน้าที่ครับต้องกลับไปเฮ็ดงานครับผม ถึงแม้ว่าจะใจไม่อยากกลับก็ตามนะครับเนาะ โอ้โถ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  รุ่นเกือบโลเกือบโลทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้นี่ สุดยอดครับเอาโอเค ในสมัยสำนันครับพี่น้องครับเวลาหมดแล้ว โอเคครับพี่น้องครับทริปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับจุใจกันจริงๆนะครับทั้งแบบเคาะนะครับก็งัดกันกระจายนะครับหน้าฝายก็งัดกันกระเจิงนะครับตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆไซส์โบโบ้ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะเหยื่อดีๆฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเหยื่อห้าวยอก นะครับผมสั่งเอาไปใช้มีตัววัดรัวๆงัดกระจายกันแน่นอนนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าติดตามกันไว้นะครับผมเจอกันที่ไหนมันกันที่ไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับวันนี้ลำลากันไปก่อนนะครับผมออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ See you ห้าวยอ